ทายนิสัยจากการเลือกที่นั่งในโรงภาพยนตร์ เวลาเราไปชมภาพยนตร์ ในโรงหนังเราก็มักจะเลือกที่นั่งในตำแหน่งต่างๆ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเลือกที่นั่งในตำแหน่งที่มีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งเจ้าตำแหน่งที่นั่งที่เราเลือกเป็นประจำ สามารถเป็นตัวบ่งบอกนิสัยใจคอของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ ถ้าอยากรู้ว่าที่นั่งที่คุณเลือกนั้นสามารถบ่งบอกอะไรในตัวคุณได้บ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยปกตินะครับ การดูภาพยนตร์ในโรงหนังคนก็มักจะเลือกที่นั่งตรงกลางเลย เพื่อที่จะสามารถเห็นซ้ายเห็นขวาอยู่ตรงกลางก็เป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะสมที่สุด ตรงกลางโรงภาพยนตร์ ที่นั่งใจกลางโรงภาพยนตร์ ถือว่าเป็นที่นั่งโซนที่สามารถชมภาพยนตร์ได้สะดวกสบายที่สุด คนที่ชอบที่นั่งในโซนนี้ก็จะมีความมั่นใจเด็ดขาด เหตุผลหนึ่งคือที่นั่งที่ดีที่สุดมักต้องสำรองล่วงหน้า หรือไปซื้อตั๋วเร็วกว่าคนอื่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่สามารถจับจองที่นั่งได้นั้น เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และมีการวางแผนล่วงหน้า นอกจากนี้แล้วยังสรุปได้ว่าคนกลุ่มนี้มักชอบเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา และชอบมีส่วนร่วมกับสถานการณ์ที่มีความสำคัญสำคัญด้วยนั่นเอง ตรงกลางส่วนหลัง ที่นั่งตรงกลางส่วนหลังสุดของโรงภาพยนตร์ เป็นโซนที่สามารถเห็นภาพมุมกว้างและบรรยากาศของทั้งโรงภาพยนตร์ จึงถูกมักจับจองโดยคนที่ชอบความมั่นคงปลอดภัย และต้องการรับรู้ข้อมูลในทุกรายละเอียด และแม้จะเป็นคนที่ดูสงบ เยือกเย็น แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนขี้กลัวพอสมควร จึงพยายามเอาตัวเองออกห่างจากเหตุการณ์ในทุกอย่างนั่นเอง พูดง่ายว่าคนที่เลือกที่นั่งหลังสุดตรงกลางเนี่ยก็จะมีลักษณะชอบความมั่นคงปลอดภัย มีความขี้กลัวด้วยนั่นเองแล้วครับ คราวนี้ครับสำหรับคนที่เชื่อชอบเลือกนะครับ ตรงกลางส่วนหน้าที่นั่งตรงกลางส่วนหน้าของโรงภาพยนตร์ เป็นโซนที่ทำให้ผู้ชมนั้นจดจ่อแต่กับภาพยนตร์ แสดงให้เห็นว่าการเลือกหรือคนที่เลือกนั้นมีนิสัยติดต่อทำความรู้จักกับผู้คน ชอบการสังสรรค์สมาคม และชอบอยู่ท่ามกลางมิตรสหาย นอกจากนี้ก็ยังชอบหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนรอบข้างเป็นอย่างมากด้วย โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เข้าใจ และก็ให้อภัยผู้อื่นนั่นเองล่ะครับ ต่อมานะครับ ตำแหน่งที่เป็นตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือขวา ที่นั่งตรงกลางโรงภาพยนตร์ ฝั่งซ้ายและขวา เป็นโซนที่อยู่ห่างจากจอภาพยนตร์ในระยะพอเหมาะ และมักเป็นคนที่ส่วนที่ติดกับทางเดินและทางออก ที่นั่งที่ติดทางเดินทางออกนั่นเองครับ ขวาหรือซ้าย มักเป็นบริเวณที่คนห่วงพื้นที่ ส่วนตัว แล้วรู้สึกปลอดภัย นอกจากนี้แล้ว เมื่อต้องทำความรู้จักหรือเป็นเพื่อนกับใครสักคน คนกลุ่มนี้ก็มักจะถูกดึงดูดไปหากลุ่มคนพวกที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจที่สุด และก็จะไม่ฝืนใจทำอะไรนั่นเอง ต่อมาเป็นด้านหลังฝั่งซ้ายหรือขวาที่นั่งมุมด้านหลังโรงภาพยนตร์ฝั่งซ้ายและขวาเป็นโซนที่มักถูกมองข้าม ผู้ชมภาพยนตร์ที่เลือกนั่งตรงนี้มักจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่องแต่ไม่ก็ไม่กล้านะครับพอที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ ที่กำลังเป็นที่สนใจและจะไม่ยอมแบกรับภาระหรือความรับผิดชอบที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์นั้นด้วยนั่นเอง ด้านหน้าฝั่งซ้ายหรือขวา คนที่ชอบเลือกที่นั่งตรงด้านหน้าฝั่งซ้ายหรือขวาเป็นโซนที่มีวิสัยทัศน์ย่ำแย่ที่สุดคนที่เลือกที่นั่งหรือยอมที่จะนั่งในตำแหน่งนี้เป็นคนที่ยอมรับกับความไม่สะดวกสบายได้ดีหรือแม้กระทั่งอดทนต่อความเอารัดเอาเปรียบในชีวิตได้ดีด้วยนั่นเอง เป็นไงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การทายลักษณะนิสัยจากการเลือกที่นั่งในโรงภาพยนตร์ซึ่งในแต่ละตำแหน่งนั้นก็สามารถบ่งบอกลักษณะความเป็นตัวคุณได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรวันนี้ก็ไขข้อปริศนาในเรื่องนี้แล้วนะครับแม่นไม่แม่นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอครับแล้วท่านผู้ฟังชอบนั่งตรงไหนในโรงภาพยนตร์ครับ